สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามี ยี่สิบ ภาพในอดีตของกรุงเทพมหานครมาฝากกันนะครับ ย้อนรำลึกกันหน่อยดีกว่า บอกเราได้ไหมครับว่าภาพไหนคือภาพที่คุณคุ้นตา มาเริ่มต้นกันที่ภาพแรกเลยนะครับ หน้าถนนมหาชัย สองสี่สามศูนย์ ช่วงหน้าวัดเทพธิดาราม และวัดนัดดารามในยุคนั้นนะครับ เรายังมีการใช้รถลากจูงเป็นยานพาหนะหลักเลยก็ว่าได้ครับ และหลังจากนั้นเราจะเห็นได้ว่า ภาพยังเป็นขาวดำอยู่นะครับ ต่อมาครับ บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สองสี่แปดสาม ในปัจจุบันนะครับ เราก็จะยังมีการเห็นสถาปัตยกรรมตึกเก่าให้เราได้เห็นอยู่บ้างครับ สองสี่แปดสาม บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันเปโทรหรือว่าม้าบินนั่นเองครับ หน้าวัดพระแก้ว แต่ในปัจจุบันวัดพระแก้วก็ได้มีการบูรณะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามมากจริงๆครับ สองสี่เก้าสาม ถนนเจริญกรุง บริเวณแยกแปลงนาม สามล้อถีบในขณะนั้นนะครับ เป็นที่นิยมมากๆเลยล่ะครับ สองพันห้าร้อย ถนนเจริญกรุงนะครับ ยังอยู่ที่เจริญกรุงนะครับ เป็นสถานีจอดรถรางนั่นเองครับ สองห้าศูนย์สาม สะพานกรุงเทพ เปิดสะพานให้เรือสินค้าขนาดใหญ่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นั่นเองครับ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ถนนเยาวราช เป็นแหล่งการค้าขายของชุมชนเชื้อสายจีนเลยนะครับ ที่สำคัญมีป้ายห้างร้านขายยา หรือเป็นภาษาจีนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งนี่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของแหล่งชุมชนของเยาวราชเลยก็ว่าได้ครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ บริเวณสถานีขนส่งตะวันออกหรือว่าเอกมัย แปลกหูแปลกตาไปเลยใช่ไหมล่ะครับ รถเมล์แบบนี้ยังมีลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ในต่างจังหวัดยังมีให้เราได้เห็นอยู่บ้างนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสาม บริเวณถนนพญาไท ด้านหลังนะครับเป็นโรงแรมเอเชีย มีรถยนต์หนาตาเลยครับผม ยังอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ตรงบริเวณแยกประทุมวัน และยังมีวงเวียนเป็นการจัดระเบียบและแก้ไขการจราจรที่ติดขัดในเมืองครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า บริเวณผ่านฟ้ารีลาศ ภาพนี้ถูกถ่ายจากวัดภูเขาทองครับ เป็นภาพจากมุมสูง โดยวิววิวนี้นะครับ เราจะยังสามารถเห็นได้อยู่นะครับ ถ้าเราขึ้นไปยืนบนวัดภูเขาทองนะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก บริเวณประตูน้ำ การสัญจรค่อนข้างที่จะหนาแน่นไม่ต่างจากปัจจุบันเลยนะครับ ต่างตรงที่รถอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ส่วนตึกรางก็ยังเหมือนเดิมครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถนนลานหลวงนะครับ ภาพนี้เกิดขึ้นนะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด The Man with Golden Gun เป็นภาพที่มีภาพยนตร์ของต่างชาติระดับฮอลลีวูดนะครับ มาถ่ายในประเทศไทยนะครับ ส่วนภาพภาพนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ ป้ายรถเมล์ย่านประตูน้ำ ผู้คนแน่นขนัดเลยนะครับ น่าจะเป็นช่วงเช้าหรือไม่ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ หลังเลิกงาน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถนนหน้าตลาดนัดสนามหลวงนะครับ ก่อนที่จะมีการย้ายไปยังตลาดนัดสวนจตุจักรในนั่นเองครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถนนเพชรบุรี บริเวณประตูน้ำ ฝั่งตรงข้ามเป็นห้างพันทิพย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่นั่นเองครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บริเวณสามแยกบางใหญ่ ตรงไปสุพรรณบุรี เลี้ยวขวาแยกแคราย สองฝั่งทางนะครับ ยังมีต้นตาลโดยรอบครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถนนราชดำเนินบริเวณสะพานพระปิ่นเกล้า สิ่งที่เราจะเห็นสังเกตได้นะครับ ถนนหนทางยังคงเหมือนกับปัจจุบันอยู่นะครับ แต่ที่แปลกตาไปก็เป็นรถยนต์นั่นเองครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถนนพระรามสี่ บริเวณแยกศาลาแดงนะครับ ซึ่งไม่มีสะพานไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ ยังไม่มีการก่อสร้างนั่นเองครับ และภาพสุดท้ายนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางยกระดับดอนเมืองโทลเวย์ กำลังมีการก่อสร้างอยู่นั่นเองครับ ใครทันภาพไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตาม กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ